ฮัลโหล
แม่ ปวดทั้งห้องเลย
โอ้โหเจอตัวใหม่ด้วย เห็น GM มัน spoil ไว้ว่าพรุ่งนี้อ่ะจะเป็นเนี่ย ไวท์เดวิลซินมีคนทายว่าเป็นไวท์เดวิลซินไว้ มันย้อมสีตัวนี้ไม่พอมันจะมาย้อมสีตัวนี้ก่อนเนี่ย
โอ้ยปวดหัว้
โอ ยเนาะขยันย้อมสีนะคิดอะไรไม่ออกก็ย้อมสี GM
ดูดิกูมันทับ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 นะลงเนี่ย เนาะ มันจะพุ่งอยู่เนี่ย
ขยันย้อมสีจัง
เดี๋ยวนะไม่เดี๋ยวก็ดีไปเนี่ย โอ้โห
นี่ที่กี่โลจำได้ละ
อะไร
5% อ๋อ
หนาวมาก แล้วก็เป่าให้ดูนะ เรื่องนี้แดงเทกระป๋องให้ปากก็เทหนู
ลืม โอ้ยทอย10ออก6ทอย10เมื่อกี้ทอย10นะเมื่อกี้ไม่ได้ทอย6หรอก เวรกรรมกรรมเวร
แดงมันชอบให้มันแข็งเขา
โอ้ย
พูดถึง
ดีสม
ตอนนี้กู
เจริญ
จนหน่อยกูบอกไม่จนถึงขนาดต้อง มีกินทุกวันนั่นแหละ
แทนที่จะตั้งหลุมดำต
ปัญหาคือว่าเราหมุนหน้าหมุนหมุนแรงไม่ได้
รงนี้ ตรงสีแดง
ต้องหมุน
ป้องกันปะโถคนเราเนาะ
เราเองก็ต้องใช้ชีวิต
เหลือเชื่อจริงคนเรา
ใช้เงินทำให้แรงกันแล้วก่อน นี่ค่ารถไฟกูก็ทำงานได้หลายคน
เหลือเชื่อคนจริงคนเรา
ถึงเดือนก็ได้เงินเดือนไม่ได้จ้างเราต้องทำงานต่อไปไม่ได้ไม่ได้ต่อไส้นะ
กู
คนเราต้องฝึกถึงจิตเขาเรียกว่าเบี้ยต่อไส้
เฉียดไปแต้มเดียว
เบี้ยต่อไส้ก็ต้อง ตลอด จะมาใช้ชีวิตได้อย่างคุณหนูรางเขาไม่ได้หรอก คุณหนูรางเขามีอะไรที่ฝึกชีวิตเขาไม่รู้จะ
ทอยสี่ โอ้โหไม่เบิ้ลว่ะเตะเอากันออก
ว่า คุณหนูใหญ่ก็ย่อยเขาไม่ได้หรอก เออมีน้ำใจไม่เชื่อหน่อยพอกำทนกำทนพอกับแม่
โดน
แต่เสียแต่นิสัยไม่ดี โมโหมากจัง
อ๋อเขาไม่ได้ใส่หมีมานี่หว่า
ไอ้โลก
มันเบาอ่ะ เดวิลซินขาดหมี
แล้วก็ติดก็สั้นมันรู้ว่าเรามีสายใจอยู่ลืมนู่นลืมนี่
ทอย10แน่นอนตอนนี้
สัตว์โลก อย่าง จำมันก่อนช่วยตัวเองเราก็ช่วยได้คือช่วยมันไม่
3 6 7 8
ช่วย เราเราก็ช่วยได้
อ้าวทอย5อ๋อ
แต่บางทีให้มันแบบเสียความจำกับเราเราช่วยได้แล้วหมอไปทางชีวิต ช่วยกูก็ช่วย ถ้ามีกูช่วยได้ช่วยแรงนี่ มันกลัวตัวเองลำบากแต่อยากขึ้นที่สุด30จะ40 ปีเนี่ย30 กว่าปีนะกูทน เออ เออกูบอกมึงจำไม่ได้
กูอยากจะบ้าตายจริง
มึงนอนอยู่กับมันอ่ะกี่ปี กูไม่เคยเห็นใครมาชักมีดหน้าบ้านเลย เรื่องหนองอยู่แล้ว กูไม่เอากูไม่ได้บ่นถึงเรื่องอะไรกูเลย กูหักเท่าไหร่กูจ่ายค่ารถค่ารถมา
ไม่ออก
ส่วนกินเหลืองไก่ช่างมันไข่สองใบสามใบก็เทออกมาไปแค่นั้นเรา เดี๋ยวมีเดือนออกก็มาก็รอกันใหม่แค่นี้เดินทางถึงไม่เหตุเป็น นานๆจะได้
ถ้าน้องเขาไม่คิดจะ recharge อะบอกแล้วลำบาก
นะ
บอกเลยเตือนความหวังดีว่าน้องเขาจะลำบาก
โอ้ย
นะเขาไม่ recharge อีกแล้ว
อะไรกันวะ
เขาไม่ยอมไปเห
ประเดี๋ยวนะ
ยียบเมืองตัวเองเพื่อ recharge งั้นน้องก็จะลำบากอะถ้าน้องไม่ recharge
รีบระวังลูก
เวลตัวเอง
ลูกระวังเดี๋ยวหนู
ให้เต็ม
ตัวเอา
มันรอดเว้ย
นะ ไม่ตามเลย
7 7 โอ้โถอาจจะทอย7
โอ้
4 5 6ไอ้6สิ
อย่านะรีบไปนี่ลูกอย่ายุ่งกับเขาลูก
6หรือ7 วะเมื่อกี้
เดี๋ยวตัวกันมัน
1 2
ใจไม่ได้เราจับ
4 5 6ท่านจะทอยให้ตกเมืองตัวเอง
ใส่
โอ้ยมากันตรงนี้ทำไม ขอบคุณ
นอนเขาลูกไปนอนแล้วเดี๋ยวถ้าบีมาเดี๋ยวบีมานะเดี๋ยวซื้อให้กินเดี๋ยวบีมาแล้ว
แทนที่จะไปเหยียบเมืองตัวเองโอ้โถของเรา
มายัง แบบบีนะ ฉันจะซื้อคอไก่ด้วยป่ะคอไก่มันก็มีเหรอ นี่ไม่ได้ ซื้ออะไรให้ยายไว้
ฉลาดจริงๆขอบคุณ
หน้าโลตัสมันไม่มีอะไรมีแต่แค่คอไก่ย่าง ต้องเอามาเพิ่ม
ฉันชอบคนเล่นฉลาดอย่างนี้ฉันชอบ
เหนื่อยเลย กูจะเปิดแก๊สใหม่แล้วตั้งกดดีจ้ะ แก๊สใหม่ก็กูไม่ถูกอะไรใจกูไม่มี บ้านกูที่ไหนวะเนี่ย อ๋อเป็นมา ให้มีโพยไผ่อันตรายใดๆโอ้โหนี่กลัวแก๊สใหม่ โลกแบบนี้เรื่องแปลก
ฉันชอบคนเล่นฉลาดฉลาดอย่างเงี้ย โดนโอ้โหรอดว่ะ
ดูสิ โลกชอบที่จะทำกัน ถูกอะไร
นี่ก็จองโดดอย่างเดียวเลยนะ
แต่ไม่เห็นจะแต่งให้ละเอียดสบายทีเลย ละเอียดไม่ได้ทำไว้ใช่ไหม
เบิ้ลสองสิ
มีเงินมีตังค์ก็แต่ง ให้มันสบายมั่งข้างหน้าข้างหลังบ้างให้มันเหลือมันจะได้รื้อบ้านรื้อช่อง เอารถเข็นถมไปถึงหลังบ้านหลังช่องไปดูอะไรจะอะไรเปิดไฟสว่าง ทำฟืนทำไฟให้ดี แต่งอะไรก็ไม่รู้หยกปกเสร็จเบื่อ
อืม
ดูก่อนนะมันตอนจะแต่งเดี๋ยว มันเปิดแก๊สเลย
ออกห้าเบิ้ลสองไม่ออก
มันก็คงไม่มีอะไร
โมกไม่ออกบางทีก็โมโหนะ โอ้โหเบิ้ลสองอีก ดวงดีไปไหนเนี่ย
ล็อกประตูไว้ค้างงานประตูมันก็จะได้เยอะ ทอดกินเตรียมไว้ ซื้อไม่ซื้อเยอะก็ซื้อทีละอันสองอันพอต่อไปนี้ ไม่ซื้อเยอะแล้วมันเสื่อมกลิ่น ก็วันนั้นพอดีพอดีเลย ไอ้หนูเราไม่ฝากเขาไม่เอาไอ้เราก็กด แล้วก็ เอาไว้จะไปว่าอะไรก็ได้ของที่ดีนั่นแหละ มีดีกว่าไม่มี อย่ากลัวเขาจะ กลัวเขาจะหิวแดกไม่ทัน เยอะ อะไรเราก็จะกินเยอะกัน มันก็มีแย่
เขาว่าพรุ่งนี้เดวิลซินมาใช่ไหม
ไม่ได้ดี
เห็น GM สปอยอ่ะ
สงสัยคงจะทำเยอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออหัวเนี่ย
ขยันทำจังเลยนะไอ้ ยอมสีนะ GM มาแกกูเกลียดอีมาโยมากเลยอะ ตอนนี้ไม่เกลียดเขาใช้อีตัวมาโยแล้วอะไรก็ไม่รู้ ออกดีดีออกจนน่ารำคาญอ่ะ ดียังไม่ใส่แปนมานะ ถ้านางใส่แปนมานี่โหดมากเลยนะ ดู
แต่ง ไม่ใช่แต่งทำ ล่อแอบล่ออีกสองคน แค่นี้เลย มีเหลือเลย กำลังหนีก็เหมือนกัน
โดนละมาโยโดนละ โดน ป้องกันออกไหม ไม่ออกเว้ย โอ้โหตัดการไม่ออก
อืม แต่
หก เบิ้ลหกไหม เบิ้ลหก ออกอย่างนี้กูสิค่อนชั่วเนี่ย
ก็
แน่แม่ง
เลิกได้
เจ็ด เจ็ด
ไปมีไป
แล้วก็ไม่ออกให้กูด้วย โอ้โหแล้วไม่ออกด้วยอ่ะแปน เจริญ ป้องกันออกไหมป้องกันออกไหม โอ้ไม่ออก วันนี้มาโยดวงไม่ดีเลย กูโดนแล้วไง ไม่ออก12 10ห่วยเอา10สิพี่ ก็ต้อง7แล้วล่ะ โอ้โห ยืนดักไม่ออก12ออกไหม12 เออ12ออกเว้ย ออกออก ออก ชนะเลย
ถึงสโมสร
ถ้าพรุ่งนี้เป็นไวท์เดวิลซินจริงนะ
แล้วก็
คงต้องผ่านกันยาวอ่ะหรือไม่ก็เอาไอดีเนี่ยเล่นแต่ถ้า skill แย่จริงก็ไม่เล่นอ่ะ คงต้องผ่านอีกอ่ะ โอ้โหเจอมาโยเนี่ย เจอลูลูเบลด้วยอ่ะ ไม่น่ารอดรอบนี้ ถ้ายังมีหลุดมุมวะ
ถึงจะผม ตัดทางนะครับ
ไม่ออก
ก็
คิดนานคิดนาน
หมู อืม
โอ้รอบนี้น่ากลัวเว้ยเฮ้ยรอบนี้น่ากลัวเว้ยเฮ้ย เอาป้องกันมาด้วยเว้ย แล้วอย่างเงี้ยมีโอกาสวิกสูงนะถ้าออกอ่ะบอกเลย เอาอ๋อถอยมุม กูขอให้ไม่ออกเถอะ มัน
เออแผนเกาะทองเคยมีเกาะทองแผนบ้าแผนบ่ออะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ไม่ออกเถอะ ไม่ออกว่ะ
แผนของปู่
ไม่ออก
คนมันด่าไปอ่ะมีแผนหนึ่งแผนหนึ่งทองแผน
ตัดการ์ดไม่มีเหรอ
แผนสักอะไรได้ แผนบ่ออะไร
ตัดการ์ด เขาไม่มีตัดการ์ด
อย่างเงี้ย
รอดไป
แผนช้อนโลมันอย่างเงี้ย
โอ้ยเบิ้ลไม่ออกอีกแล้วอีเบิ้ลไปแล้ววะติดไม่ออกอีกวะ
ตา เห็น
เป็นอะไรของมา
เออเลย
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
คือยาวยาว ตา ที่ไหน อืม
มันยืนดักปะวะ
ไม้
ไม่มียืนดักเลย
มีลูกยาว
อยากจะถามว่าซื้อไปเพื่ออะไร มันดักอยู่ตรงนั้นละ คงไปให้โง่หรอก <laughs> ไม่ไปให้โง่หรอกน้อง ติดไม่ติดกับว่า มันสอง ไปข้างหน้าลูลูเบลไปข้างหน้าลูลูเบล ไปข้างหน้าไปข้างหน้า อ๋อมันหน้าจริงไว้เฮ้ย เฮ้ย
นี้ ตาดู ดูให้ดู ดูยาย เวรกรรมมันมีอยู่ทำอะไรไม่ได้ อะไรก็แก้ไขไม่ได้ ไม่อยากทำอะไรนะตามนี้นะเรื่องเราพูดกัน อยากน้ำตาไหล ไม่ชอบเลย ไม่รู้จะทำยังไงขอโทษขอให้เขามีดีนะลูก อยู่ในวาสนาเป็นของตัวเองนะ เขาก็จะดี
อืม
เออทำอะไรได้นะลูกนะ ทำอะไรได้ก็ถือว่ากรรมเวรไป อะไรทอดฟังเราก็คิดถึงเลยนะ มันตำหนองใหญ่นะ เออลุงนี่ไปตำมาม่านะ เออ ทีไรชอบมีติดเบื่อมากิน เออ ของธรรมชาติอะไร ไอ้มีของธรรมชาติกาแฟ กินที่กาแฟที่หาใหญ่ ใหญ่มีความของชาติ แล้วแต่ที่บ้านที่ตกลักษณะที่หนึ่งสามใหญ่เออ มีแสงใหญ่เลย ก็รู้กันหมดเลย รู้กันอยู่ เออ โอ้โห
อืม
มีไข่ปลาไว้ให้กินนะ
12
ใครอยู่
ออก10อีก กดคู่ขี้ไม่ออกเลยช่วงนี้
ข้าวของเรา ข้าวอะไร ของมีที่จะหาออกมา
กดคู่ขี้ไม่ออกเลยอ่ะ
ออกมา ออกมาออกมา เรา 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 มีให้มาให้ อ้าว แก่ อาหารเม็ดไม่ดีมาเทอาหารเม็ดให้หมี
จริงออกเนาะ
เมื่อมา
คนเรา
หาศพกินเลย กินอะไรปลาทูปลาทูทอด ก็ไม่กิน กินปลาทูใหม่ๆ ไม่ใส่
ไม่ออกอีก
นะ กินปลาทูใหม่นี้เลยแอบไปให้ปลาทูที่ยังไม่ชอบอ่ะ ไม่อร่อย อร่อยกิ๊กเลย ไม่มีอะไรจะรักที่ไหน ไหนนะไม่ต้องกินเลย ใหม่ๆ เดี๋ยวมีมา2 อาทิตย์นะ อาจจะไม่มีแหละมีที่เก็บไปแต่งข้าวนะ เก็บไปกล่องนะ ไม่ว่างนะ
นางต้องให้ฉันล้มละลายอ่ะนางถึงชนะได้อ่ะ หรือไม่ลูลูเบลต้องเล่นมันก่อนแล้วงานเนี้ย นางไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย มองยืนดักไม่ออกอ่ะลายว่ะ ยืนดักนางไม่ออกอ่ะ แล้วไปดักอะไรตรงนั้นแล้วปะโถมันก็ซื้อเมืองหรอกโอ้โหคนเราเนาะ กูไม่รู้จะพูดยังไง ตรงนี้ดีจริงๆ เดี๋ยวมันก็ซื้อเบิ้ลสองทำไมอ่ะ ไงดีวะ เบิ้ลสอง ออกเว้ย ขวางไว้ก่อน เกมนี้ต้องช่วยลูลูเบลไว้ก่อน อ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> หมดก็เป็นหมันแล้วมึงคราวนี้ <laughs> ไม่ออก โอ้มันถอยพลาด เขาถอยพลาดเมื่อกี้โดนเลยนะ ที่ถ้าเขาถอยไม่พลาดเขาโดนเลยนะเมื่อกี้ นะ เจตนาเบิ้ลสองแล้วนะ เราก็ต้องเบิ้ลสองว่ะตอนเนี้ย เว้ย ไม่ เอ้ยออกโอ้ย นะ ออกไกลออก โอ้โหมันออกอ่ะดูดิ <laughs> โอ้ ไม่น่าเชื่อลูลูเบลจะไปก่อน ไม่ต้องมาสู้กับ สงสัยลูลูเบลจะไม่รอดแล้วล่ะงานนี้ ไม่รอดแล้วหนึ่ง ต้องเล่นอีนี้ให้ถึงที่ตายก่อน5โอ้โหออก7ไม่ ยึดเมืองเหรอ ยึดเมืองยึดเมืองอย่างนี้กันนะ แม่งเอ้ยเจ้า5ออก7โอ้ยนี่ก็ทอยมั่วใช่ มันทอยแบบไม่คิดอะไรกันนะ
โดยสารโดยรถเมล์ใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมงค่าโดยสาร
ทางเราต้องทอย6ละ
แล้วก็โดยสารโดยแท็กซี่เดินทาง 2 ชั่วโมงค่าโดยสาร 420 บาท นะคะขอให้อดใจรอ 16 นี้ 15 นี้ไม่มีผลอยู่แล้ว รอในการ
ออก
ว่าจะทำอะไรบ้าง
อย่างนี้ก็สวยสิลูก
ไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่ในเพดานสูงสุด 65 บาทค่ะไม่มี
ดักนางไว้ก่อน
ค่ะนะคะ ให้กำลังใจพี่ๆเข้าใจนะว่า น่าได้เยอะ
ที่นางคิดสั้นอีก
เพราะว่าช่วงนี้ก็ มันไม่
ออก
เราไม่ได้ลดความอ้วนนะ นะคะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะนะคะเป็นสถานการณ์ความเคลื่อนไหว
พูดถึงเรื่องอีเวนต์พรุ่งนี้คงผ่านแหละถ้าเกิด skill ไม่ดีก็คิดว่า skill คงไม่ต่างกับแม่ดาร์กโอลินหรอกนะพรุ่งนี้บอกเลย GM ก็ช่างขยันเอาสีมาย้อมย้อมสีไปย้อมสีมา
บอกว่าขอความช่วยเหลือ
แต่การที่ GM ย้อมสีอย่างนี้
ที่เขียวเหลือง
หมายถึง เดี๋ยวจะต้องมีอีเวนต์เลคอยดูเลหลังแล้วก็ลูกอมดาวอีก ช่วงนี้เก็บเพชรไว้ดีกว่า เพราะคิดว่า น่าจะอีกไม่นานจะต้องมีตัวละครหลักมาแล้วล่ะ ถ้าคิดจะย้อมเดวิลซินขนาดนี้ ถ้า skill พอๆกับ อ๋อไม่ใช่ ถ้าเกิด skill พอๆกับ ผิด เนี่ย ถ้า skill มาเป็นแบบนี้นะบอกเลยว่าผ่าน พรุ่งนี้คอยไปลุ้นแล้วกันว่า skill จะเป็นแบบไหน พรุ่งนี้ค่อยเจอกันทุกคนไปละพรุ่งนี้เจอกันอีเวนต์ใหม่ไว้ นะชื่ออะไรนะไว้ เดวิลซินพรุ่งนี้ไปแล้วทุกคน bye ไปเจอกันพรุ่งนี้